เป็นการไล่ลำที่งดงามนะครับเป็น สี่ชุดที่นะครับเป็นการลำที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ถ้าเรามีบุญวาสนานะครับวันบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิตนาคราชในวันที่สิบธันวาคมนี้นะครับเราจะได้พบกับการแสดงชุดใหญ่นะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดปทุมธานีนะครับจากราชมงคลคลองหก นะครับ รู้สึกเป็นนักศึกษานะครับบางท่านเป็นอาจารย์นะครับคณะนาฏศิลป์ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ ราชภัฏอะไรนะราชมงคลคลองหกแม่ผมก็พูดผิดพูดถูกนะครับ มีผู้บรรยายมาด้วยไหมครับ มีไหม ไม่มีเผื่อชื่อมันจะได้มีชื่อเรื่องชื่อตอนนะครับ อ่ะนะครับพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วส่งซาวหรือยัง นะครับถ้าถ้าปูพร้อมแล้วนะครับนักแสดงพร้อมแล้ว นะครับชุดระบำกฤษณาพินิหารนะครับ
นะฮะก็เชื่อว่า เอฟ ซี ของลุงช่างป้าสวนผักก็มีชาวต่างประเทศนะที่รับชมอยู่ตอนนี้เป็นจำนวนมากนะฮะเสือพระหลัก
จบแล้ว แปล
ก็เป็นการรำที่บ่งบอกถึงว่า นำความสุขมามอบให้กับผู้ชมทั่วโลกครับผม
นะครับ พร้อมแล้วนะครับขอเรียกขอเชิญซาวเลยนะครับ ดนตรีนะครับ
ชมรำชุดพิเศษนะคะ
นิดไปข้างหน้าดิมันบังอันนี้ก็บังของใครเนี่ย
เหรอ ไปข้างหน้าเลยเหรอคะลุง
ก็เลยหลายได้เสือเด้อ
ไปข้างหน้าเลยค่ะลุงโอ้อยู่
ขอบคุณนะครับ
พระ โอแสน องค์อักษรอมรแม่ แดนสวรรค์ อินกฤษดาภินิหาร มหัศจรรย์ เปลี่ยนไท ละเลือง เรือง ต่างเต็มเตือนชื่นชม โสมนัส โอเทือนอาจอวยพร สุนทรศรี แก้วจำเรียงเรียงเพลงสะดุดี ดนตรี เรื่อย ประคองพระ ลาน แล้วลีลา เริงรัง ร่างรำไร ก่อนรีบรายโปรยมาลี สีประสาน พรมน้ำทิพย์ รุ่งกล สุคนทาน จักรวาลช่ำชื่น รื่นลุ่งคลาน
ค่ะคุณแม่
เออนิดมันมืดไป ลุงก็ไม่มีสไลด์นะไฟสไลด์เหรอเพชรพลอยไม่เห็นเลยเนี่ยเสียดายชุดสวยๆอ่ะ
อะไรนะ
มันจะเลยเออไม่เปิดไฟอ่ะ เออเพชรพลอยชุดก็สวยจะตายโชว์ทั่วโลกดูสิมืด
แม่ หนูไลฟ์สดอยู่นะคะ
เปิดไฟเปิดไฟบอกลุงเปิดไฟ
หนู
จะโชว์ทั่วโลกชุดสวยออกจะตายอ่ะสวยมากเลย เนี่ยถ้ามีแสงสีมันจะเลยยุ่งจะระยิบระยับเลยชุดเขาอ่ะ
มันไม่ค่อยได้ยินเลยนะคะแม่
ลองถามดูสิบอกสิคุยปรึกษาลุงกับคุณอนุวัฒน์หน่อย
ตอนนี้หนูไลฟ์สดอยู่นะคะแม่ หนูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้น่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละส่วนนั่นแหละนั่นเลยบอกลุงหน่อยบอกกระซิบหน่อย
บอกว่าไงนะ
คุณอนุวัฒน์หน่อย
บอก
สวยชุดสวยๆอยากให้โชว์ทั่วโลกแหละลุงก็ลุงโชว์โชว์อยู่แล้วอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวดูแสงสีมันจะสวยมากเลย
ค่ะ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 
แสงสีมันไม่มีไฟไฟมืดไป
ค่ะ
นะครับจบผ่านพ้นไปนะครับการรำชุดแรก นะครับ
ค่ะก็เสร็จสิ้นไปนะคะ
แจ้งพิธีกรผมหน่อย
รำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นี่ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้
พิธีกรผมไปไม่ถูกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่างนี้ครับนะครับ